แนะนำการใช้งาน Rapid SR ศูนย์เก้า การสตาร์ท เปิดเบาะรถมอเตอร์ไซค์ เปิดสวิตช์ฟิวส์จ่ายไฟ เสียบกุญแจ และหมุนไปยังตำแหน่ง on หน้าปัดเรือนไมล์ประกอบไปด้วย ส่วนหน้าปัดบอกความเร็ว และหน้าปัดบอกสถานะต่างๆของรถ สถานะ P คือโหมดจอดรถเมื่อบิดคันเร่งรถจะไม่เคลื่อนที่ กำเบรกและกดปุ่ม Start เพื่อเข้าสู่โหมดขับเคลื่อน สัญญาณไฟ สวิตช์ไฟสูงต่ำ อยู่ที่ประกับแฮนด์ฝั่งซ้ายมือ สวิตช์ไฟเลี้ยวประกับแฮนด์ซ้ายมือ การตรวจเช็คสภาพก่อนขับขี่ ควรตรวจเช็คลมยางทุกครั้งก่อนขับขี่ ควรตรวจเช็คระบบเบรกก่อนขับขี่ การชาร์จแบต เปิดเบาะรถมอเตอร์ไซค์ เปิดฝาครอบช่องชาร์จแบต เสียบสายชาร์จเข้าตัวรถ ควรเสียบสายชาร์จเข้าตัวรถก่อนจะเสียบเข้าแหล่งจ่ายไฟ เสียบสายชาร์จเข้ากับแหล่งจ่ายไฟ ไฟสถานะการชาร์จกระพริบ พัดลมระบายความร้อนอะแดปเตอร์ทำงาน